ใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง ให้มันเป็นเพลง บนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย พี่พีทกับมาริโอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่พีทกับมาริโอนี่ อยู่สองคนถือว่าเป็นคู่จิ้นคู่แรกของวงการหนังแบบนี้เลย
ต้องเน้นขนาดนี้เลย
มันนานมากพี่โอ
12 ปี
12 ปี
กี้ขึ้นมาผมตกใจเลย
เรื่องปีกันเลย
พี่โอครับ
ครับผม
พี่พีทครับ โอกาสที่ได้มาอยู่บนเวทีนี้ร่วมกับน้องๆ รุ่นใหม่ ๆ แบบนี้ อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างครับ
โอ้ดีใจมากๆครับ แล้วก็ดีใจที่เห็นน้องๆ มีแฟนคลับที่น่ารักเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ได้มารวมตัวกันวันนี้นะครับ แล้วก็โอ้กับพิชดีใจมากๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในนี้ครับ ในงานดีๆ แบบนี้ครับ
ครับ พี่พีทนะครับ
พี่ก็ดีใจดีใจแทนน้องๆครับผมที่มีแฟนๆ มีพี่ๆน้องๆทุกๆคนให้การสนับสนุน แล้วก็มา support น้องๆ มาให้กำลังใจน้องๆ มันนึกถึงวันแบบว่าวันเก่าๆของเราเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
โอ้โห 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 อ่ะน้องๆทั้ง 5 คนแล้วครับ วันนี้ได้มาอยู่บนเวทีเดียวกันกับพี่มาริโอแล้วก็พี่พิชซึ่งให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษ อยากจะบอกอะไรพี่ๆเขาบ้างเชิญครับ
ก็จริงๆ พวกเราทุกคนนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีพี่พีทกับพี่โอนะครับผมมาร่วมอยู่บนเวทีนี้นะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นเดอะนะรุ่นเดอะ
อย่างเน้นเนี่ยอย่างเน้น
อย่าพูดอย่างนั้น
คนอื่นมีอะไรอยากจะบอกพี่โอกับพี่พิชหน่อยไหมครับมีไหมครับเซน
ตื่นเต้นฮะ
ตื่นเต้น
ใช่ เพราะว่าจริงๆพี่สองคนก็เป็นไอดอลของพวกเราฮะใช่แต่ว่าทางด้านการแสดงหรือเพลงก็ตามพี่พีทร้องเพลงเพราะมากเลยนะฮะพี่อ้วก็แสดง
พี่โอร้องเพราะไหม
ดีทุกเรื่องนะฮะอะไรนะฮะ
พี่โอเต็มที่เลยตะกี้พี่โอ
อะไรนะฮะ
พี่เค้นมาจากข้างล่างเลยนะ
พี่เชนมาจากข้างล่างเลย
โอ้โหได้ยินเสียงพี่ไหมปะ
ได้ยินพี่ งั้นผมเปลี่ยนใหม่ก็ได้ ผมจะเอาพี่โอเป็นไอดอลเรื่องการร้องเพลงเลย
อย่า
ครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆมากครับที่ให้เกียรติมาร่วมร้องเพลงกับพวกเราครับเป็นเกียรติผมอย่างยิ่งครับ
พี่โอ ครับ ยึดพี่โอทุกเรื่องได้ยกเว้นเรื่องร้องเพลงจริง ทุกเรื่องได้เลย
แต่พี่โอเขาบอกผมไปนะต้องเข็นมาจากข้างใน
โอเคเป็นตัวแทนของแต่ละคู่แล้วพี่ก๊อตครับอยากจะบอกอะไรทั้งสองคนบ้างครับ
ครับผมก็อยากจะบอกว่าพี่ๆทั้งสองเนี่ยเป็นเหมือนตำนานนะฮะแล้วผมเองก็ได้ดูรักแห่งสยามเหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นน่าจะอายุแบบ10 10
ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมกำลังจะ24ครับพี่
โอ้
ประมาณ10 12ป่ะ ใช่แล้วก็ชื่นชอบละครแล้วก็หนังของพี่มากทั้งสองคนเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ทุกวันนี้ก็ยังดูผลงานของพี่อยู่ชอบทุกเรื่องเลยของพี่มาริโอ
ขอบคุณครับก่อนครับ
นับว่าเป็นเกียรติมากครับ
ครับก่อน
ซึ้งมาก
แปลว่าผมก็ต้องประมาณ
แต่ว่า ถึงแม้มันจะผ่านมานานนะพี่ก็ยัง
น้องอะไรนะ เมื่อกี้น้องผมบอกว่า
หล่อแล้วก็เก่งอยู่
เดี๋ยวทั้งคู่ว่าไงทั้งคู่เมื่อกี้พี่ก๊อตบอกว่า12
น้องผมยังไม่เกิดเลย
ปี
ครับผม
เพิร์ดว่า
เดี๋ยวพี่เพิร์ดที่โรงเรียนผมเลยนี่รุ่นน้องโรงเรียนเลย
เดี๋ยวนะ
ไม่เอา
เดี๋ยวดิ ฝั่งพี่ก๊อตบอก12 ปีเพิร์ดบอกว่าเพิร์ดนับแล้วเพิร์ดพูดว่า
เพิร์ด 9 ขวบครับ
นับดีๆนับดีๆนับดีๆ
เพิร์ดพี่เป็นรุ่นพี่เรานะ
6 ขวบ โอเค พอหอมปากหอมคอนะเพราะว่ากิจกรรมเรามีอีกเยอะมากเดี๋ยวเราส่งน้องๆทั้ง5คนของเราไปด้านหลังก่อนเพราะเดี๋ยวจะต้องมีอีเวนต์ต่อไป
เอาแล้วพี่ข้ามเพิร์ดผมไปเลยเหรอ
อะไรนะ
เพิร์ดบอกกี่ปีนี่ไม่นับ
ไม่
6 ขวบไงครับ 6ขวบ6 ขวบ6ขวบ
เขาบอก 6 ปีแล้วไง พี่โอพี่ต้องการอะไรพี่ต้องการอะไร
ผมจะเค้นผมขอโทษขยี้
มันต้องเค้นมาจากข้างในใช่ไหมพี่
อ้าวส่งน้องๆไปพักก่อนปรบมือกับทั้ง5คนดังๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับน้องครับผมครับ
พี่โอพี่พีทครับตรงกลางเลย